ได้แต่กินกับกินครับพี่น้อง
กินได้ไหนกินได้ไหน
ตกมาปีหกหกได้แต่กินกับกินครับ มื้อนี้ก็ มาอยู่กับท่านฤาษีน้อยคือเก่าครับจี้หนังคือเก่า
ครับกินนี่แล้วครับผมกิน
เพิ่นว่าครับสวัสดีครับเพิ่นว่าเพิ่นได้เมนู เมนูใหม่
นายกอนุรักษ์
เมนูกันไก่ครับพี่น้องมื้อนี้ กันไก่
อ๋อรู้หรอผู้เหลือ
กางเต็นท์อยู่นี่เด้
ตุยนุ้ย
ไอ้นุ่ย
นุยนุยนุยเสือ
เขาป้าปะน้อยปะ
กันไก่ครับพี่น้องมื้อนี้ก็
น้อง
สูตรเด็ดครับสูตร
โอ้คุณว่าอยู่เต็นลมทับโอ้
สูตรนำอยู่เที่ยงต้อนครับมื้อนี้
ต้องมากลมเอาตีนมัน
หาควายหาควาย
เต็นตั้งไงมัน
หาควาย
ไทยโฆษณากับโฆษณาให้เสียงตามสายก็ดังครับพี่น้องต้องขอโทษขออภัยครับ มื้อนี้
หาควาย
ครับกับทักทายสบายดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวดมลูกดก official ครับ มื้อนี้ก็ มากินข้าวน้ำเดียวอีกคือเก่าครับมื้อนี้ก็ได้
ไปแล้วดิพี่วินบ่
เมนูมื้อนี้กันไก่ครับพี่น้อง
เจอพี่นอน
ไก่บ้านครับรสเด็ดเลยครับมื้อนี้ ก็ มาอยู่เดอสถานที่ สร้างภาพการเกษตรครับมื้อนี้ เพิ่นละได้ภาพเพิ่นเลยสร้างมื้อนี้ก็คอยติดตามรับชมครับพี่น้อง
ว่าเอาจนเบิดไปแล้ว
ตายแล้วก็เลยบอกห้าควาย
ทาง ฤาษีน้อยก็ห้าหนังควายตีตีตีหนังควายครับมื้อนี้ก็
ห้าควายครับ ห้าควายห้าควาย
ทดสอบว่าเฮวเพื่อละดีกว่าเดียวครับมื้อนี้
ครับทุกมาปีเนี่ยทดสอบแฮว
ครับครับ
เอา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 ไป
ใส่อุปกรณ์เท่าที่มีครับพี่น้องเคยเป็นลูกเสือมาก่อน มีได้หม้อนึงกับมีต้องใส่ครับพี่น้องโอ้ขึ้นเหลือหม้ออะไรครับพี่น้อง หอมหุยหุยแล้วครับหอมเครื่องเทศแล้ว
ธรรมดาเมียมันได้ขึ้นเลย
ฝนตกได้ครับวันนี้
มีคิวเลย
ฝนตกครับ อยู่บ้านกุดว่าฝนตกครับวันนี้ตกกะเพราะท่านแย่ๆครับแต่ว่าลมแห้งวันนี้
มาตั้งแงะแงะ
เป็นตกแห้งกว่านี้อากาศเย็นกว่านี้ก็ห่วย หนังควายมันก็เลยได้ทำงานตลอดแล้วเฮีย
โอ้ฝนตกลิ้นวันนี้ ซ้อมมัน
ยังไม่ทันหอดเวลา
มันย่ำจะป่งมาได้เลย
กับเบิดอันเรื่องกับ
ย่ำจะป่ง
จมเลยเจอเร็ว
ว้ายท้องจะ
กันไก่ครับพี่น้องเคล็ดลับกะ เสือน้ำแข็งน้ำครับพี่น้องนี่ น้ำแข็งครับนี่ คืออุณหภูมิมันตัดเดียวครับมันจะเป็นยศน้ำยศลงมีเฮอมันเฮอมีเฮอไม่หม้อครับพี่น้อง เอาเยื่องทำการเยื่องไฟโดย <laughs> หัวหน้าสอสวัสดิ์รถไถใหญ่ครับพี่น้อง <laughs> มืดจังน้อยครับไฟพี่พ่อครับวันนี้ อ่าเคยเคยจะสุกแล้วครับ
หนาวมันหนาวไฟหน่อย
เออไฟมันน้อย ลายแต่ไฟได้ส่วงครับพี่น้อง
เรือหอนเตอร์โห
ไปแล้วเทียนจะได้
เตามาทำไมไล่
เก็บเลยว่าเราเนี่ยเอาคอเลยบางคัน
ไหวแล้วสี่สามกี่แล้ว
มีช่อง เนาะ
ไหวแล้ว
มันเป็นฤดูที่
ไหว
ไว้แม่คอ
ไม่เลย
ทำไม
มันได้
แล้วค่อยลงไวๆแล้วค่อย
ได้เวลาอันเป็นมงคลและเลิกแล้วครับพี่น้อง ถึงแล้วครับ อันนำไปเทาะครับเอ้ย อายขึ้นทวนๆครับพี่น้อง อายขึ้นทวนๆแล้วครับปรุงเลยครับปรุงเลย นะ
เนี่ย
เทาะใส่ไฟแจงไงเหรอ
เจ้าที่สองแล้วโอ้จะบอก
ครับผม
โอ้ยเขาอีตู้
เพราะว่า
โอ้ย
ซื้อไม้
สุกแล้ว
ปีกายนี่โอ้หลวง
เทาะเลย
คุณเอ็นล่าง
มันก็ล่น เฮ้ยขึ้นน้อยแท้กระตุก
เฮ้ยดีดี
เฮ้ย
ได้ต้องกระตุกหนังเนาะ
บ่ขึ้นน้อยแท้
กระมังอันนั้นน่ะ
กระบัง
กระมังอันนั้น
ก้อยบางเงียนนั่น
แล้วมังหาเว้ย
อืม
ไม่เมาไม่เมา
เอาติ
ล้างล้างล้าง
เออ
ล้างแล้ว
ท้อง
ที่ยังแก่อยู่
อ๋อจริงท้องทีนี้
ล้างไหน
สุกแล้วสุกแล้ว
ทุกอยู่แต่ว่า
มันง่ายบ่เลย
แต่มาอร่อยเสือ
ตอนนี้อ่อน
มารู้
อร่อย
มันน้ำน้อย สุกแล้ว
ท้องกับเอ็ดกับ ล่างนั่นแล้ว
เป็นเลยแซ่บบ่
อยู่ดีไม่แห้งกับตูนี่ละ
คือเก่าไอ้คือเก่าละไอ้คือเก่าละ
เอาละ
รสชาติเป็นเลย
ครับ
ได้กันปะ
พักอะไรบาทเนี่ย
แซ่บปะ
เออตูนี่ละนี่น้อยยังไม่บ่
มามามากินข้าวกับทีมงานบ่าวดมลูกดกคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ กั้นใกล้ครับพี่น้องมื้อนี้ แซ่บๆครับพี่น้อง
เสื้อตัวนี้
หิวเยอะมาแล้วมันแซ่บเบิดแล้วครับพี่น้อง ปีหกตกว่างกินครับพี่น้องมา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  แซ่บๆเลยครับมื้อนี้
ร้านที่เพิ่นกันหมดอยู่ ดี ให้ดี
เอ็ดรถเอ็ดเสือคางแจงเนาะ คือจะบ่ง
เฮ้ยหอมเถอะ
เวลาเจอมาจะมา
ยังเกิดใหม่
เนาะ
ไม่ธรรมดา
ไฟไฟแห้ง
เสือไฟเฮ้ย ตกว่างกินคักครับพี่น้องมื้อนี้
พอมันหิว
โอ้มันเสีย
แซ่บๆครับพี่น้องมื้อนี้อายขึ้นทุยทุยครับพี่น้อง
คือเว้าแต่เนาะ
มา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 กินข้าวกับทีมงานบ่าวดมลูกดกครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ กับทีมงานสามบังไฟซุ้มกิ่งทอง มาอร่อยหอม แล้วก็ซอสวัสดรถไทยใหญ่ครับมื้อนี้ก็ได้กินข้าว น้ำเดียวคือเก่าสอสายฝนกามาครับพี่น้อง นาเจินกามาครับมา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 
ตายเจริญ
มามากินข้าวครับทีมงานบ่าวดมลูกดกเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆครับพี่น้องมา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 
นี่ครับจ้า
กินข้าวครับพี่น้อง
มาแม่
กันไก่ครับกันไก่มื้อนี้มามามา
ไปเลย
น้ำอยู่เที่ยงตอนครับพี่น้องแซ่บๆครับ
เมื่อเลยหัวใจว่าเป็นไม่ค้างไม่ไม้กับมาพี่
อ่า พิษของรักษาได้คนนะ
อืมอันนี้คือไม่ได้
พิษของรักษาเด้อ
อันนี้ไม่ได้ของรักษา
คาลัมเด้อคาลัมเด้
นี่นะแม่มันเอาไปเอามาไว้เพียง
อ มาครับสำหรับคลิปนี้กะ เออพี่น้องสุขทุกคนอยู่ดีมีแห้ง
เจ้าบนไหน
สุขภาพแข็งแรง
ที่โคไหน
ไม่
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์นะครับเด้อพี่น้องเด้อมามากินข้าวน้ำเดียวเด้อ
บ่าวยาก